เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องลองยกล้อ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันยกล้อได้ เฮ้ย <laughs> มันมีล้อเดียวแต่ว่ายกล้อได้เนี่ยครับผม นี่ นี่ เอ้า เอ้าล้อเดียวก็ยกได้ เอ้า <laughs> อย่างซิ่งติดติดตัดด้วยปอว้าวโคตรแรงฮัลโหลโจโจนี่คือ Red Potion เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของยามาตั้มเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตีสองเติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน ยู ไอ ดี รับโปรโมชั่นพิเศษทันที เติมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมฮิตอย่าง Genshin Free Fire พับ จี อาร์ โอ วี ก็เติมได้หมด และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินอีกด้วย Red Potion ตอบเร็วเติมไว ไม่รอนานบริการประทับใจ โลโลตโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม จี ที เอ ห้า กันอีกแล้ว พบกับเทรเวอร์คนเดิมฮะ เฮ้ย ลุง มีอะไรกินบ้างลุง ลุงพอจะมีแบบว่า โอ้โห ลุงวางกล้วยอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย ใครเขาวางกล้วยกันแบบนี้เนี่ย ผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะทุกคนไม่ได้คิดอะไรเลยนะ <laughs> โอเคร้านนี้ก็มีผลไม้ขายค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีตังค์ซื้อมีรถใครไม่รู้เดี๋ยวขอยืมก่อนแล้วกัน ขอยืมรถหน่อยนะครับพี่ผมจะไปหาช่างอั๋นนะวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปหาช่างอั๋นกันดีกว่านะครับดูซิว่าวันนี้เนี่ยช่างอั๋นจะมีรถอะไรเจ๋งๆให้เราเล่นหรือเปล่านะครับผมช่างอั๋นก็บ่นแล้วบอกว่า ไม่รู้จะทำรถอะไรมาให้เล่นละนะครับผมเพราะว่าคิดไม่ออก <laughs> จังหวะนี้ติดในโตไปหาช่างอั๋นเลย ช่างอั๋นเออ <laughs> เป็นไงช่างอั๋น <laughs> มา มาได้แบบอลังการมากนะฮะรถระเบิดกันเลยทีเดียวแหมเทเวอร์มาธรรมดาเหมือนคนปกติไม่ได้เลยนะโอ้ไม่ได้สิช่างอั๋นมาหาช่างอั๋นทั้งทีมันต้องอลังการว่าแต่มีรถจริงๆให้ผมอีกหรือเปล่าวันนี้มีสิของดีมักอยู่หลังร้านเดี๋ยวไปเอามาให้มาเรื่อยเลยเดี๋ยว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  เสียงวีวออะไรเต็มไปหมดเลยโอ้ เขาเขาน่าจะมาดับเพลิงทุกคน <laughs> รถไฟไหม้ไอเทเวอร์มันทำรถไฟไหม้ทุกคนนะ อ้าวดับเพลิงกันใหญ่เลยฮะอ่าดับแล้วเรียบร้อยนี่มันต้องคันนี้ทุกคนว้าวนี่คือมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวนะครับผม นี่โคตรเท่เป็นไงดู <laughs> มอเตอร์ไซค์ล้อเดียวครับ นะบอกเลยว่าโคตรแรงนะนะเป็นไงเทเวอร์ ฉันรู้ว่านายชอบแบบเนี้ย โอ้โหช่างอั๋นผมโคตรชอบเลยนี่มันรถอะไรวะเนี่ยมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวครับผมแล้วมันจะวิ่งยังไงครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้องลองขี่ดูก่อนนะเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้ว่ามันวิ่งยังไง <laughs> ไอ้ช่างอั๋นช่างอั๋นไปซิ่งกับผมเปล่า จะไปยังไงเลยเทเวอร์เห็นไหมมันนั่งได้คนเดียวอ้าว <laughs> ก็นึกว่าจะขี่หลังผมไป <laughs> ทุกคนและนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวนะฮะ ว้า โคตรเฟี้ยวอะทุกคน มอเตอร์ไซค์ล้อเดียวอะวิ่งได้ด้วยอ๋อ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแต่ว่าแต่งได้ไหมแต่งได้ไหมอ่า engine แต่งได้นะครับเบรกแต่งได้นะครับผมอ่า เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีดูดิ ผมอยากเปลี่ยนสีใหม่ อ่าเป็นสีเขียวได้ไหมสีเขียวสีเขียวอ่า lime green lime green <laughs> เออโคตรตลกเลยว่ะ <laughs> แต่งสีได้ด้วยนะครับผมโคตรเฟี้ยวอ่ะนี่คือมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวนะฮะ มีแค่ล้อเดียวเท่านั้นนะครับแต่มันก็ยังวิ่งได้ว่ะโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยไปเดี๋ยวไปลองรถกันดีกว่านะครับอย่ามัวช้า ไปลองรถกันเลยจังหวะนี้โอ้โหเฮ้ยรู้สึกว่าล้อล้อทำให้มันหมุนอย่างนั้นนะ <laughs> อารมณ์มันเหมือนล้อจะหลุดเลยนะทุกคนนะอ่าแต่มันก็วิ่งได้อยู่นะครับโหแล้วอย่างซิ่งทุกคน วิ่งก็สองร้อย <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ no รถล้อเดียวจริงปะเนี่ยโอ้โหล้อเดียววิ่งได้ขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะฮะ สุดยอดไปเลยครับผม อย่างซิ่งอย่างซิ่ง <laughs> โอ้โห ล้อเดียวซิ่งล้อเดียวซิ่ง ไปกันเลยพี่น้องโอ้นอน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  <laughs> ติดในตัดได้ไหมเนี่ย ติดในตัดถ้าจะแรงดีว่ะทุกคนคันนี้ ไปซิ่งกันหน่อยซิ่งกันหน่อยสองร้อยหกสิบแล้วอะในตัดไปครับจังหวะนี้ สามร้อย สามร้อยเก้าสิบครับผม โอ้ my god สามร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะยกล้อได้ไหมยกล้อได้ไหมอ่ามันจะยกยังไงวะมันมีล้อเดียวมันจะยกยังไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องลองยกล้อ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันยกล้อได้ เฮ้ย <laughs> มันมีล้อเดียวแต่ว่ายกล้อได้เนี่ยครับผมนี่นี่เอ้าเอ้าล้อเดียวก็ยกได้เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> เหลือจะเชื่อครับผมรถล้อเดียวยกล้อได้ด้วยเนี่ยครับโคตรเฟี้ยวเลยนะพี่พี่รถผมเท่เปล่าพี่ เฮ้รถผมมีแค่ล้อเดียวนะพี่เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวเปล่า <laughs> แล้วยกล้อได้ด้วยอ่ะ <laughs> เป็นรถล้อเดียวที่ยกล้อได้เออไม่ธรรมดาเลยครับ โคตรเฟี้ยวจัดๆอ่ะโอ้โห ไปซิ่งกันหน่อยซิ่งกันหน่อย ขี่ตัดไปครับจังหวะนี้ โอ้ โหอย่างซิ่งอย่างซิ่ง อย่างซิ่งอย่างซิ่งโอ้โหมุดครับมุดมุดมุดครับผมเรียบร้อย จูบตูดกระบะไปทีนึง เละเลย ถึงกับเละเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ยแต่ว่าซิ่งดีว่ะทุกคน ผมโคตรชอบเลยว่ะรถ รถมอเตอร์ไซค์ล้อเดียว <laughs> แต่อารมณ์เหมือนล้อมันจะหมุนหมุนแบบเหมือนล้อมันจะหลุดยังไงไม่รู้นะทุกคนนะทรงมันเหมือนทรงมันเหมือนรถไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้ไปเหินหน่อยดิ ปอน เออ <laughs> เดี๋ยว รถ รถผมหายไปไหน <laughs> เฮ้ย รถหายไปไหน จนต้นไม้แล้วรถหายไปเลยอะไรวะเนี่ยอยู่นู่นหรือเปล่า อ๋ออยู่นี่เนี่ยครับผม <laughs> แล้วมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยอ้าว แล้วจะขึ้นรถขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถรถมันติดอันนี้อยู่อ่าโอเค โอ้แล้วรถเราอย่างซิ่งอ่ะทุกคน ซิ่งจัดประหลัดบอกไปฮะปอง ง วู้ โคตรซิ่งโคตรอันตราย โอ้ไม่คิดว่ารถล้อเดียวมันจะแรงขนาดนี้นะทุกคน แรงโคตรอ่ะ ไม่ใช่แรงธรรมดานะโคตรแรงนะครับผม เฟี้ยวจัดนี่ถ้าเกิดว่า ไปได้สองคนนะแบบว่าอีกคนนึงซ้อนข้างหลังนะ มันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับ อ๋ออย่างซิ่งอย่างซิ่ง อุ้ย <laughs> โอ้ยนึกว่ามันชนแล้วจะไม่เป็นไร
Two thousand years later.
เอาละแรงๆแบบนี้มันต้องมาแข่ง drag meet นะครับผมดูซิว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะอ้าวแล้วทำไมออกตัวแบบนั้นนะ เดี๋ยว แบ่งกันบ้างสิพี่ <laughs> ออกตัวแบบนี้แล้วมันจะแข่งกันยังไงอ่าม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 าพร้อมพร้อม อ่ารถยนต์เขียวกับมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวสีเขียวเหมือนกันนะครับดูซิว่าใครมันจะเฟี้ยวกว่ากันนะทุกคนมาเจ๊ผมพร้อมแล้ว จังหวะนี้ครับที่ทูวัน ไป โอ้โหไปแล้ว <laughs> โคตรแรงทุกคน <laughs> สุดยอดในความแรงครับผมจังหวะนี้มันใส่ล้อเดียวครับโอ้โหวิ่งสองร้อยห้าสิบนะฮะ โอ้โหสิบสองวิครับผม ผมชอบตอนเป็นเลี้ยวโค้งมากเลยว่ะดูดูดูมันเอียง <laughs> โคตรเท่อะทุกคน อ้อล้อเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ สุดยอดกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเป็นไงแรงจัดๆเอาละครับถึงคิวแข่งแล้วครับผมเจอกับอะไรเนี่ย Chapter วี สิบสองอะไรเนี่ยรถอะไรวะ รถอะไรไม่รู้ทุกคนคันนี้หรอคันแดงนี่หรอ วะ เจอกับรถ วี สิบสองครับผมมันมันชื่อว่า วี สิบสองนะแต่ไม่รู้ว่ามันวางเครื่องอะไรมานะครับ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยว่าใครแรงกว่ากันนะ บอกเลยว่ารถล้อเดียวนี่เฟี้ยวสุดๆนะครับผม อาเจ๊ผมพร้อมแล้วมาดูซิว่าเราจะชนะหรือเปล่าเดี๋ยวผมต่อให้สองเสาเลยมาต่อให้สองเสาครับผมแล้วก็ออกตัวไปครับอยู่นี้ปอดไปครับโอ้โหอย่างซิ่งอย่างซิ่งติดติดตัดด้วยปอ ว้าว โคตรแรงโอ้โหล่มก็เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ <laughs> มีการดึงล่มด้วยนะฮะโอ้โห อ้าวแล้วล่ม แล้วล่มทำไม อยู่เลยอะ <laughs> ล่มล่มไม่หลุดจากรถด้วย เอ้าเอาเรื่องผมว่าเรามาขี่หาสาวแถวริมทะเลดีกว่าทุกคน รถเท่ๆแบบนี้มันต้องเอามาส่งสาวครับผมรับส่งสาวนะนี่คนนี้คนนี้ อ่าว่าไงนะจ๊ะน้องสาวอยากไปขี่รถเล่นกับพี่ไหมจ๊ะมาเลยน้องมาขี่รถเล่นกับพี่ดีกว่านะครับเอออาทำไมไปซ้อนอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันไปนั่งซ้อนอยู่ตรงนั้นล่ะทำไมมันไม่ขยับมาข้างหน้าหน่อยนึงล่ะอ้าวมันทำไมเป็นอย่างนี้ไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> เอาไปไปซิ่งกับพี่หน่อยนะน้องนะ ว้าวโอ้โหโอ้โหมาไงมาไงโอ้ น้องพี่ขอโทษ พี่ขอโทษรถพี่มันแรงเกิน เออไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พาไปซิ่งใหม่เดี๋ยวพี่พาไปซิ่งใหม่อ่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยน้อง อ่าเดี๋ยวพี่พาไปซิ่งใหม่นะน้องจ๋า รับรองว่าน้องจะต้องถูกใจแน่นอน เอาไปกันเลยครับผมจังหวะนี้ อ่าลงตรงไหนวะเนี่ย ลงตรงนี้ครับวู้นี่ <laughs> โคตรซิ่งโคตรอันตรายนี่ถ้าเหยียบมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งนี่มันจะดีมากเลยนะน้อง สงสัยน้องแบบว่ารังเกียจผมแน่เลยผมไม่ได้ทาเต่ามานะครับขี้เต่าอาจจะเหม็นนิดนึง <laughs> เอาไปน้องเดี๋ยวพี่พายกล้ออ๋อ โอ้โหยกล้อได้ด้วย <laughs> ไปทับใครแล้วก็ไม่รู้จังหวะนี้ <laughs> เอาไปไปไปเดี๋ยวพี่พาไปเหินนะน้องนะจังหวะนี้ครับผมไป วู้ บินไปเลยเออ เอา ชิบหายแล้วสาวตาย โอ้น้องพี่ไม่ได้ตั้งใจ คือพี่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยว่าแล้วพี่ก็รับคนใหม่มาเลยดีกว่า ว่ามามาน้องสาว มากับพี่ดีกว่า <laughs> ไป พี่พาไปซิ่ง ขึ้นมาเลยน้องขึ้นมาเลย เออรับรองว่าน้องจะต้องถูกใจไปไป <laughs> ทำเขาตายแล้วยังไม่รับผิดชอบอีกโอ้โห ช่างอั๋นนี่ไม่ไหวเลยเอ้ยเทเบอร์นี่ไม่ไหวเลย เอ้ยเดี๋ยวผมพาเหินไปฝั่งนู้นดีกว่า ตรงนี้ผมเคยเหินนะครับ มันจะสามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้นะทุกคนแต่เหมือนต้องติดในตัดนะไม่งั้นแล้วรถเหมือนจะแรงไม่พอนะครับ อ่าวิ่งในทะเลทรายมันก็จะแบบ ริมชายหาดมันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เออ อ๋อ ไม่รอด ไม่รอดครับผมเละ เละเป็นโจ๊กเลยดิอย่างซิ่งครับและนี่คือรถมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวนะครับผมจากช่างอั๋นโมดิฟายนะครับ ขับแบบว่าสะใจดีเหมือนกันนะครับแรงมากนะครับคันนี้มีล้อเดียวก็เฟี้ยวได้นะสามารถยกล้อได้ด้วยนะครับโดโดเดี๋ยวผมจะยกล้อให้ดูนะอ๋อนะ <laughs> มีล้อเดียวมันยังจะยกได้อีกโอ้โหอะไรกันนี่นะฮะอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยละกันนะฮะที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย